ไปทำไรมาก็ส่งพร้อมนี้ ไปทำไรมา
ตัดผม
อ๋อตัดผมทรงนี้สวยเลยนะ ดูน่ารักดีป้าก็ให้แล้วทีนี้เจ็มแล้ว ได้ทำงานแล้วทีนี้
ให้ บายแล้ว
พูดเป็นไงขึ้นพูดชัดขึ้นไหม
จัด
อืมพูดชัดขึ้นแล้ว วันนี้กินไปในวันที่สิบห้าแล้วนะ
จ้ะ
สิบห้านี่เดินดูที่ เดินเดินโชว์ เดิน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 แบบคล่องๆดูดิ
อืม
เดินมา อ่ายังเดินได้ระดับนี้อยู่นะแต่พูดคล่องขึ้น
อืม
ฝ้าให้ ได้ทางความสวยได้ทางสุขภาพ
อืม ค่ะ
นานามี่ก่อนหน้านี้นามี่เป็นอะไร
เส้นเลือดสมองตีบ
อ่าซึ่งมีอาการได้รวมด้วย
ไม่รู้
รู้เลยต้องรู้ตัวเองเลยก่อนหน้านี้
เส้นเลือดสมองตีบตั้งสามสี่ปีแล้ว
อ่าเส้นเลือด อ๋อสี่ปีแล้วแล้วก็พูดไม่ชัดนะตอนแรกมุมปากของนามี่เบี้ยว
ค่ะ จ้า
นะนี่นี่ดูนะนี่นี่ไม่เบี้ยวเลยนะ นี่ไม่เบี้ยวเลยนะทานมาได้สิบห้าวันแล้วก็พูดชัดขึ้นแต่ก็นามี่จะลิ้นคับปากนะ
อืม อืม
แล้วก็การทรงตัวไม่ดีเดิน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 การทรงตัวจะไม่ดีแล้วก็มีอาการปวดหลัง
อืม
ปวดหลังนอนไม่รับ
ตอนนี้ให้เลยปวดหลังอะไม่เจ็บแล้ว
แล้ว อ่า อืมแล้วก็ชาที่ขาด้วย
จ้า
กลางคืนมีตะคริวมาจับก่อนหน้านี้
ไม่จับเลยตอนนี้
ตอนนี้ไม่จับแล้วนะ
จ้า
ตอนนี้ทุกอย่างให้หมดยังเลือกกับอาการเดินทรงตัวยังยังไม่ชัดเจนนะ
ค่ะ จ้า
ถึงนาก็เป็นฝ้าด้วยก่อนหน้านี้ฝ้าตรึมเลย
จ้า
ตอนนี้ฝ้าให้แล้วนะมี่
อืม
สิบห้าวัน นี่ให้ดูให้ดูกันชัดๆเลยค่ะนาหนามี่จะไส้ขึ้นนะคะเปล่งปลั่งขึ้นมาเลยยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ นี่เขาเรียกดูแลครบจบในซองเดียวตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ เอส โอ ดี ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเซลล์นะคะดูแลในเรื่องของระบบเลือด ทั้งหมดในร่างกายทำให้เลือดไหลเวียนดีเพิ่มออกซิเจนในเลือดแล้วก็ไปดูแลซ่อมแซมฟื้นฟูเซลล์นะคะตัวนี้ก็เลยทำให้เป็นการดูแลที่ต้นเหตุนะคะ
อย่างนี้ อืม เจ้าน่ะไม่ไปเยี่ยวอ่ะเจ็บเยี่ยวอ่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นามี่คนชุมพร
มีคนชุมพร
อ่า วันนี้รู้สึกวันนี้นะคะอ่า มาดูกันว่านามี่อ่ะ อ่าจากที่พูดลิ้นทับปากนะคะวันนี้รู้สึกว่านามี่พูดคล่องขึ้นนะคะเพียงทานไปแค่สองกล้องเท่านั้นใช่ไหมคะ
จ้า
อืม วันนี้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะคะ ทานไปได้สิบเอ็ดวัน
ค่ะ
สิบเอ็ดวันหนึ่งกล้องกับสองซองนะคะ ดีใจไหมคะ
ดีดีใจค่ะ
ดีใจที่สุดเลยไหม
ดีใจที่สุดเลย
ขอบคุณผู้แนะนำ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม ค่ะนะคะ วันนี้วันนี้นามี่รู้สึกว่ายิ้มได้อย่างดีใจเลยใช่ไหมคะ
ดีใจค่ะ
อืมไม่ได้ยิ้มแบบนี้มานานแล้วแหละ
จ้า